วันนี้เราพามาลองชิม Peter Fish ครับผมร้าน Fish and Chips แล้วก็ขายอาหารทะเล เขาบอกว่าชื่อดังของโกโคสครับ อันนี้คือร้านแล้วก็อ่ะเนี่ยตรงนี้คือโซนที่จอดรถของเขาครับ ซื้อแล้วก็ take away มานั่งกินได้ตามริมทางเนี่ยครับ ก็มีที่นั่งแล้วก็ ต้องเข้าไปซื้อด้านในก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะประกาศเรียกเบอร์ครับ แล้วก็มานั่งกินเลยนี่ตรงนี้แอบเห็นเปลือกกุ้ง เราก็ไปลองนะครับผมนี่เขามาเป็นถุงเลยอะมาเยอะมากอะ อันนี้คือใน Google มี 4,000 กว่ารีวิวครับ ด้านเนี้ยคือเขาวางไอ้นี่ให้เลยนะ วางเก้าอี้ไว้ให้นั่งกินซีฟู้ดนะ เนี่ยแล้วที่จอดรถตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยคือของร้านอาหาร เออ หิวเลย ไปข้างในเร็ว ไปสั่งเลย fish and chips เมนู fish and chips ก็มีครับ แล้วก็มีเป็นแบบเป็น large family pack มาดูสิ นี่มา small family pack มี calamari มี large chip มีโค้ก เดี๋ยวเข้าไปดูเมนูอาหารครับ ด้านในครับ โอ้อันนี้คือให้ตักเองแล้วเอาไปให้เขาทำ เด็ดมาก ร้านนี้นี่ รีวิวเกือบ4,000 กว่ารีวิวครับที่นี่ do not use your hand เขาใช้ต้องอย่างนี้ครับ
อยากลองจับดู
เราซีนี่จะทำอะไรซีนี่ก็เอาไปให้เขาทำได้ครับ อันนี้อะไรครับลูก กั้งเหรอ อันนี้กิโลละ65 เหรียญครับ อันนี้ปูอะ sand crab 39 ต่อกิโล แล้วก็ snapper ไม่เคยกินเลยอันนี้คืออะไรไม่รู้ ตัวเหมือนอะไรอ่ะ คือปูอ่ะ ไม่แต่ไม่เคยเห็นนะ เพราะที่มีราคาแปะไว้ อันนี้แซลมอน แซลมอน100 กรัม9 ดอลไม่แพงนะ เนี่ยถูกกว่าในห้างอีกนะ แล้วก็มีอันนั้นอ่ะ หอย
หอยแมลงภู่
หอยแมงภู่นี่
โหกลืนน้ำลาย
หอยแมงภู่กิโลละ19 ดอล ครับ อันนี้เหรอลูก โอ้โห นี่ให้เราบริการตัวเองครับ ตักได้เลย แล้วก็ไปจ่ายเงินแล้วเขาทำให้ ด้านนี้ก็เป็น garlic prawn น่ากิน อันนี้เป็น ปลาหมึกหลาย ๆ แบบเลยอะ calamari octopus โอ้ เยอะมากครับ นี่แล้วเหลือ นี่ออกทำมาเป็นอย่างนี้ อันนี้ไข่สำเร็จแล้ว โอ้ อันนี้ปลา ปลานี่25 ต่อกิโล โอ้โห ตัวหนึ่งหลายพันนะเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นว่ามีอะไร อันนี้เหมือนแซลมอนเหรอ เหมือนทูน่า ซาซิมิทูน่าครับ หอย มีผัก มี oyster
ไม่อยากได
อันนี้โหลละ27หนึ่งแพ็คเนี่ย27
้
ดอล
แย่
แล้วก็มีน้ำหรือว่าจะสั่งเป็นของทอดก็ได้ครับด้านโน้นด้านนู้นตามนู้นเลย ด้านนี้ก็เป็น พวกทูน่าปลาที่เอาไปทำ fish and chips ดีงามมากครับ ใครที่มาแนะนำครับ ร้านนี้ชอบซีฟู้ดมากินได้ แต่ราคาก็ไม่ได้ถูกมากนะ แต่ไม่แพง ไม่แพงเลย ถ้าเทียบกับราคาที่นี่นะ
สดนะ
ของสดใช่ สดดีมาก เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันก่อนครับผม แล้วเดี๋ยวดูออกมาว่าเป็นยังไง เราก็เลือกของนะครับ แล้วก็มาให้เขาทำ ก็จะมีหลายอย่างเลยครับ ถ้าเราไม่ระบุอะไรก็ได้ ปลาถ้าเราจะเอาสำเร็จรูปเลยเขาก็มีขายครับ หรือว่าจะเลือกเป็นปลาพวกเนี้ย แล้วก็ไปให้เขา ทอดก็ได้ ไปชุบแป้งทอดก็ได้ หรือว่าไป grill ก็ได้ครับ เราก็ระบุได้หมด เดี๋ยวเรารอครับ เรา number two ครับ เราสั่งไป สี่อย่างครับ มี fish and chips แล้วก็กุ้ง 250 กรัมครับ แล้วก็ oyster โหลหนึ่ง แล้วก็ lobster ครึ่งตัว เดี๋ยวไปรอข้างนอกครับ รอเขาเรียก number ครับ เขาจะประกาศข้างนอก ไปหาที่นั่งรอ ก็เดี๋ยวเขาจะมีลำโพงประกาศครับ รอเรียกคิว ตอนนี้แม่ลูกหายไปแล้ว บรรยากาศโต๊ะที่เราเลือกครับ สั่งแล้วเดี๋ยวรอเขาเรียก number ครับ โอ้โห เอาของมาวางให้ก่อน นี่วิว ซีฟู้ดหลักสิบ
สวย
วิวหลักล้าน
วิวดีวิวดี
มี UFO มาด้วยครับ UFO กำลังพุ่งมาหาเราแล้วสินี่ UFO
เมื่อกี้โยนหินกันอยู่
เดี๋ยวโทรกลับหลังอ่ะ โดนรถเขานี่แพงเลยนะลูก อาหารของเรามาแล้ว อันนี้อย่างแรกเลย 12 ชิ้นของมามี่
ว้าว
อันนี้ของ daddy นี่ fish and chips กับ นี่
Can I try it?
ได้ทีลูก แล้วอันนี้ของ อันนี้เซอร์ไพรส์ของซิดนีย์
โอ้ lobster
ไปเลือกตัวเป็นๆโอ้แล้วก็มีนี่อีก
And what else?
มีนี่กุ้งอีก
กุ้งของมามี
5ตัว แต่ว่าไม่มีจานให้อันนี้ <laughs> โอเค มือนี้ลงมือเลย อาหารน่ากินมากแล้วก็ทำสดๆ
Dad, you need to go chop the skin.
โอ้
The skin here.
เรากินข้างในไงลูกอย่าเพิ่งใจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว ใช้
I will see how to eat that one.
มือ สกปรก
เดี๋ยวมามีช่วยนะคะ
กินก่อนแล้วนะครับ
Getting
เขาอาบน้ำมาเลย น่ารักจังเลย ทาดาแฟมิลี่
Tada Family Singing is show. I got so sad.
ใช่เหรอลูก
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family.
เย้
เย้